ด่างเหลืองด้วย
โอ้
ด่างดำก็มี
รวยแล้ว กล้วยด่างใช่ไหม
กล้วยด่าง
กล้วยด่างกล้วยด่างโอ้โห ด่างหรือเปล่านี่
เฮ้ยกล้วยด่าง
โอ้โห กล้วยด่างครับผม กล้วยอะไรครับนี่ เฮ้ยมีสองต้นครับผมนี่ด่างแบบสุดยอดเลยครับ โอ้ สวยงามมากครับผม นี่ด่างเหลืองครับ อุ้ยนี่ด่างดำ อืม มีราคาไหมครับอย่างนี้นี่ ต้นเบลอเลย ลำต้นเบลอเลย
กล้วยหอม
เยี่ยวมาแล้วพี่ นี่กล้วยอะไรนี่ นี่ก็ด่างอะไรนี่
กล้วยด่างกล้วยด่าง
ฮะ โอ้ อืมกล้วยด่างเหมือนกันนะนี่นะ เอ้ยนี่ด่างเหลืองโอ้โหสวยงามมากเลย
อันนี้กล้วยหอมแน่นอน
ฮะ
กล้วยหอมแน่นอน ส่วนนี้กล้วยหอม
โอ้ อันนี้กล้วยหอม
กล้วยหอมแน่นอน
ด่างไหมตัวนี้
ไม่ด่าง สักพักจะด่างแล้วด่างเหลืองพอด่างเหลืองให้กินได้ละ
แห้งแห้ง ด่างแห้ง อืม
ถ้าด่างเหลืองให้กินได้ละกล้วยหอม
ใช่ อันนี้กล้วยด่างไหมนี่อย่างนี้นี่
อ่ากล้วยด่างแน่นอนนี่
นี่นี่กล้วยด่างแน่นอนอันนี้ มีราคาไหมครับ <coughs> สนใจทักได้ครับผม โอ้มีสามต้นครับ
อ่า
อืม
สวนหลังบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยหลังบ้านแน่นอน สวนหลังบ้านเขานะไม่ใช่หลังบ้านเรา <laughs> เออ
ใช่
เออดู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  ใช่ไหมครับใช่ไหมครับกล้วยด่างไหมครับอย่างนี้
ใครสนใจทักนะครับเดี๋ยวมาลักขุดให้
เออ ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ด่างหรือเปล่า
สนใจทักนะครับ
อืมสามต้นครับตัวนี้
สนใจทักเดี๋ยวมาลักขุดให้
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องดึกๆเจอกัน บ๊ายบาย